ไอจามแล้วมีอาการเจ็บแปลบลงขาเป็นสัญญาณหนึ่งของหมอนรองกระดูกทับเส้นได้นะคะ เวลาที่คนทั่วไปนะคะเวลาเราไอเราจามเนี่ยเราจะชอบเป็นท่าอย่างนี้ ถ้าไอจามของคนไข้หมอนรองกระดูกต้องทำแบบนี้นะคะอันดับแรกให้เรางอเข่า นะคะเข่าจะช่วยรับแรงกระแทกสองเกร็งหน้าท้องสามเอามือนึงค่ะจับไว้ที่หลังอ่ะเวลาที่เรามีมือจับไว้ที่หลังค่ะมันจะเป็นตัว feedback ให้เราว่าเอ้ยเราจะไม่เวลาที่เราจามเราจะไม่อยู่ในท่าก้มนี้นะฮัทเชยเนี่ยมือเนี้ยสำคัญมากเลยมันจะเป็นตัวจับเอาไว้พยุงเอาไว้ไกด์เอาไว้อ่ะแล้วเป็นตัวดันด้วยอ่ะให้ pressure ด้านหลังไม่ให้หมอนรองมันถูกดันออกมาปิดจมูกแล้วก็ จามได้เลยค่ะฮัทเชย แต่เราจะไม่จามแบบ